มีแขนยกที่แข็งแรง ทนทาน และมั่นคง มีกระบอกไฮดรอลิกคุณภาพสูง สามารถยกขึ้นได้อย่างนุ่มนวล ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีระบบป้องกันการบรรทุกเกิน มอบความปลอดภัยให้อีกระดับ เหมาะกับการใช้งานได้หลายรูปแบบทั้งโรงงานและคลังสินค้า มั่นคง ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ ช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น มั่นคง ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ แพลตฟอร์มยกไฮดรอลิกช่วยให้การทำงานง่ายขึ้น มั่นคง ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ เป็นเพื่อนคู่ใจในการขนย้ายสินค้าของคุณ สั่งซื้อได้เลยวันนี้